บัดนี้ครั้งที่ยี่สิบสองตรงกับวันที่1นธันวาคมพศสองพัาร้อหกสบแป ข้าพเจ้านายรังสังการดี2องสีหนึ่งขอเปล่ยนวาจาสัทยายมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจยและบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของชาญามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนานในการสวดธายญาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตาใจคุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จึงข้าพเจ้าเป็นสมาธิในอันควรแก่การสวดธรยญาวนต่อไป ชัยโยปีผุตทัสสาสิริมโตอยังมรลาสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตะทาสภัมคนาเมหิสโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิทยโยโหหิตชยัสสุชยมังคะเลอลาชปัตลังเกสีเสปทวิโมคะเลอภิกษเกสัพพุทธานังอคาปัตโตะโมทิตสุนักขตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุ ทิตังสุกันโนสุมุหมตโตจะสุยิตทางพัมมาจาริสุปัททกขีนังกายกรรมังวาจากัมมังปัททกขีนังปัททกขีนังมโนกรรมังปะทินีเตปัททกขีนาปัทักขีนานิกัตถวารพันธันเปถปัททกขีนีเตอัฏฐรัทถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหทะสหะ สัพเพหิยาทิพิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิคตาทีคายุกาสาัทหาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทานรักขันตุสัพพัสต,ตานังลักขันตุทินาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรกายุตตะกาเลปวัตสันตุ วัดสังวัดสาวลาหากาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุข,ขังจิตตาสุข,ขังอรหันตุยะถาลรหังบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมีสุตังเอกังสมัยงังภะควาสาวัตที่ยังวิหารติ เคตวนีอนากบินทิกัสสะอารามีตัตละโขภะควพาพิกขุอามันเตสีพิกขวติพระทันเตติเตพิกขุภะควโตปัจจโสสุงภะควาเอตะทะโวจะอุป,ปาทาวาภิขวเวตถาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมต ทิต,ตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอ,อนิจจาติตังถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสมตวาอาจิกติเทเสติปัญจเปติปัปทถเปติพิวรติพิพัจติอุตตานิกโลติสัพเพสังขาราอ,อนิจจาติ อุป,ปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาตุธรรม,มัทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสมตวาอาจิคติทเทเสติปัญญเปติปัตถเปติ วิวาตติวิพาชติอุตตานิกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุป,ปาทาวาปิคเวตถาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธัมมจทิตตาธัมมนิยามตาสเพธธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสมติอภิสัมพุทิตวาอภิสม,ต,สมชชตวา,อ,ตวาอาจิกติ เทเสต,ติปัญญเปติอัตถเปติวิวาติวิพัจติอุตตานิกโรติสัพเพธรรมนานตาติอิธมโวจ่าภควาอัตตมนาเตภิกขุภควัตโตภาสีตังอนุภาสีตังอภินันทุนติบทสวนพัทเทกรัตคาถา ตีนางนานว่าขมือยะนับนับปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมมหินันตังอปัไตไยะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันในใจโยธรรมังนัตตะนัตตะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุป,ปังตังวิทามนุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงินคอนแคนเขาควรพ,พ่อคูนาการเช่นนั้นไว้อัจชวะกิจจมาตัปังโกชัยยะ มรณงสูเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้น,นัหินูสังขรันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนาเพราะการพัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากจะไม่มีสําหรับเราเลยจะม,มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอหูรัตตะมะตันติยังมะตันติตังตังเว พัทเทกรลตโตติสันโตอาจิกคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคณนะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมายามริตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะนะปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงมี นิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตตะพันที่สังเวชอายังกายโยอ,อจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอปะเปตะวิญญาโนคันปัสจาวิญญาณฉุนโตอันเขาจึงเสียแล้วอธิเกษตรสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงฆาลังอีวะประดุดว่า ประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยธรรมมิโน,โนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัติตวานิรุตนานติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสัสมูสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มลิงสุจะมะิตสะเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวะหังมลิสสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติมีเอธะสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดแม่ตาย,ยัางกิวจิยังคิวจิ กุสลังกัม,มังสมเพหตพระเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโคนโตเยเทวาอัศมิงธานีอธิขตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุกิตาโหตุทุกขาปมุตตันตุมาตาบิตาสุกิตาโหตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพยาธิกาสุกิตาโหตุ ุกขาพมุตตันตุสัพเพอายาธิกาสุกิตาโหนตุทุกขาพมุตตันตุสัพเพปิสาสัพเพยขขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาพมุตตันตุสัพเพอาจาริยุปัตญายะสุกิตาโหนตุทุกขาพมุตตันตุสัพเพนักขตาสุกิตาโหนตุทุกขาพมุตตันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาพมุตตันตุสัพเพสามะทินังสมินฉันตุโว บทบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควาปฏิทานกคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคาเลโพธิคาเลแต่หิงต่หิงตาทรมทาธาเนณะปวันตุปูชิตา โสถิงกะโลนเตนะเตถะวิหาระมันทะเลเทลาจะมัชชานวกาจพิขวโวสาลาวิกาทานะปติอุปปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปานะปูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาภูชาเยปิจะอันทัสัมภวาสังเส ชาชาตาอัทวโวปาปาติกานิจยานิกังธรรมวรังปฏิปตินจะเตสัพเพปิทุกขสะกะโลตุสังขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัตตะลาจะบุคลาสังโคสังโคโหตุสุมัคโคว,วะ ทายะจะหิตายะจะอัมหิลักขตุสัตรรรมโมสัพเพปิธร,รมมะจาริโนอุตติงสัปาปากุณนยามะธัมเมอริยปะวีทิเตปสัสนนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารังปะวีชันตุ กาเลเทวปวัตสตุพุทธิภาวะพุทธิภาวายะสัตตานังสมิตตังเนติเมทนิงมาตาปิตาจะอัดละชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมมีนะราชาโนประชังลักขันถุสัพพทาเทวตาอุยโย ชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิดทุกขาพยัปตาจะนิดพยาโสกปัตตาจะนิดโสกาโหนตุสัมเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหเหิสัมพสัมพตังคุณญ,ญะสัมปทังสัเพเทวา นุมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังททานังทัทันตุสัทายะสีลังลักขันตุสัพพทาพระวานาพิรตาหหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคระคาถาโหูตุสัพพังสุมังลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเว,ะวนะโสตีโหณตุนิรันตลัง โหตูสัพพังสุมังคลังลักขันตูสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตลังโหตูสัพพังสุมังลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมสัพพสังขานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตะลังสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาในจะยังพลังอรหันตานัยจะเตเทนะลักขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาในแต่ยังพลังอรหันตานัยจเตเทนะลักขังพันธามิสสะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาในแต่ยังพลังอรหันตานัยจเตเทนะลักขังพันธามิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาในแต่ยังพลังอรหันตานัยจเตเทนะลักขังพันธามิสสพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาในแต่ยังพลังอรหันตานัยจเตเทนะลักขังพันธามิสสพโส สเพเพพุทธาพระรัตตาปเตการในใจยังพลังอรหันตานัยจะเตทีนะรักขังพันธามิสปปโสสเพเยพุทธาพระรัตตาปเิการในใจยังพลังอรหันตานัยจะเตทีนะรักขังพันธามิสปปโสสเพเยพุทธาพระรัตตาปเตการในใจยังพลังอรหันตานัยจะเตทีนะรักขังพันธามิสปปโสสเปรยพุทธาพระปัตตาปเตการในใจยังพลังอรหันตานัยจะเตทีนะรักขังพันธามิสปปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดถาทยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบร,รมราชนินาถพระบร,รมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสุวรณคารายขออนิสงส์แห่งผลบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เกล้าก้วาวปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแต่ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริต มั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่ได้มีเกศข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอ,สอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนานสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมทรงอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิงห์อมเรียได้จะสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธ,ธนุภาพเทวานุภาพและลิธธนุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน